สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีเด้อจ้าลูกๆนอนอยู่ แม่ต่ายว่าสิรีดผ้าจักหน่อย ถ้ามีเวมีเวลาจั่งสิรีดพี่น้อง ถ้าบ่มีเวลาก็บ่ได้รีด มีแต่พับเอา เพราะว่า เด็กน้อยเขาใส่ใส่แบบธรรมดาพี่น้องมันบ่แม่นชุดนักเรียนนะ เป็นจั่งใดแน่น้อจ้า มาคุยกันจักหน่อยเนาะอาจจะบ่ได้เห็นหน้าแม่ต่ายเนาะ รีดบ่งามดอกพี่น้อง เอาพอบ่ให้มันยับนะ เพราะว่ามี มีเวียกมีแนวอื่นเฮ็ดอยู่พี่น้อง อัน ว่าจะว่าเป็นหยัง เป็นหยังแม่ต่ายคือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว อืม ที่มาของเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ ของแม่ต่ายเนาะ แม่เลี้ยงว่าซั่น โอ้ยเนาะ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว Single mom อ่า ก็คือ เพราะว่า อ่า คนเราน่ะเนาะ อยู่นำกันพี่น้อง มันก็มีความรักล่ะเนาะ เอ่อ จากการมีความรัก เอ่อ เป็นคู่ เป็นคู่กันแม่นบ่ล่ะ บ่าวสาวอิหยัง สามีภรรยาอิหยังก็ว่ากันไปแม่นบ่ล่ะจ้า ภาษาบ้านบ้านก็ผัวกับเมียล่ะเนาะ ก็ เดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวมาทางพี่บ่จั่งสิเห็น ฮักกันแพงกันดูแลกันเด้ บ่มีลูกมีเต้าก็มีแค่สองคนแม่นบ่ล่ะ เออ คู่บ่าวกับคู่สาวแม่นบ่ล่ะอืม พอมีลูกมีเต้าแล้วพอมีลูกแล้ว อ่ามันก็ เปลี่ยน สถานการณ์เนาะ มากลายเป็น คำว่าแม่เป็นคำว่าพ่ออิหยังจั่งซี้เนาะประมาณนั้น แล้ว ความคิดเห็นมันบ่คือกันพี่น้องความคิดเห็นมันบ่คือกัน แล้วก็ แล้วก็บ่มีมือที่สามเด้อจ้ะบ่มีมือที่สามอันนั้นลบออกไปเลยบ่ได้เกี่ยวกัน ทางฝ่ายเอ่อ ฝ่ายอันอันทางแม่ หรือว่าฝ่ายทางพ่อของลูกเนาะ ไม่ได้เกี่ยวกันกับมือที่สาม <coughs> มันเกี่ยวกันกับว่าไปนำกันบ่ได้พี่น้อง อันนี้เอาแบบบ่ดราม่าเด้อจ้ะเด้อ เอาแบบพอเว้าได้อะเนาะบ่ดราม่ากันบ่ให้มีผลกระทบ เอ่อ อีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็บ่ให้มีผลกระทบสำหรับเด็กนำเนาะจ้ะเนาะ บ่ให้มีผลกระทบสำหรับเด็กอั่น เอ่อพ่อของเขาพร้อมเนาะ กับเด็กน้อยอ้ายกับน้องนี่นำเนาะจ้ะ ก็คือไปกันบ่ได้ ไปกันบ่ได้ถามว่า ให้ใจกันไปแล้วแต่ ให้ใจกันไปแล้วแต่ก็ เขาเรียกว่าหยังให้โอกาสกันแล้วเนาะอืม เพื่อให้ ปรับแบบ ปรับความเข้าใจเข้าหากันเนาะแต่มันก็ไปกันบ่ได้คือเก่าอะพี่น้อง เพราะว่า <coughs> ตอนอยู่นำกันน่ะก็อยู่นำกันอยู่อืม พอเด็กน้อยเขาก็มี เขาเขาอยู่เอ่ออยู่ทางภาคใต้เนาะ อืมเขาก็มีบ้านของเขาเนาะ มีงานมีการอิหยังก็ว่ากันไป ส่วนแม่ ก็มีหม้องอยู่อยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีงานมีการอยู่หม้องนี้ถามว่าแล้วก่อนก่อนมีลูกเฮ็ดจั่งใดก็ไปเที่ยวมาหากันล่ะจ้ะพี่น้อง ไปเที่ยวมาหากันแล้ว ช่วงท้องใหญ่ๆ ก็ไปอยู่นำพ่อเด็กน้อยพู้นล่ะภาคใต้พู้นล่ะ แต่มันก็ <coughs> มันก็ ดีหมดนั่นแหละพี่น้อง ถ้าถามว่าเรื่องการอยู่นำกันมันก็ดีอยู่แล้วล่ะ การอบอุ่นอิหยังจั่งซี้ แต่ ปัญหามันก็จะเริ่มเข้ามาเนาะ หลายสิ่งหลายอย่าง คือเราเปลี่ยนระดับ อ่า จากกลายเป็นเขาเรียกหยังเป็นคู่บ่าวสาวกลายมาเป็น เอ่อ ผู้ปกครองจั่งซี้นะ มันอาจ มันอาจจะยากเดะสำหรับ เอ่อ สำหรับ เอ่อ คนที่แบบว่าแค่อยากจะเป็นแค่เขาเรียกว่าหยังอะ เอ่อ อยากจะเป็น แค่ผู้รับผิดชอบ แต่บ่ได้รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย พี่น้องเข้าใจหนูเว้าบ่ คือจั่งว่าเขารับผิดชอบอยู่แล้ว อั่น พ่อเด็กน้อยเขารับผิดชอบ เออ แต่เขาบ่ได้ มัน มันมีหลายการรับผิดชอบเนาะ รับผิดชอบ <coughs> อันนั้นก็เป็นพ่อของลูกทั้งสองคนนี่ล่ะ พ่อเดียวกัน ทาง ทางฝ่ายชายก็ เอ่อ รับผิดชอบทาง อั่น ทางหม้องเขาอยู่ ส่วนแม่ ก็รับผิดชอบทางหม้องแม่อยู่จั่งซี้น่ะพี่น้อง อืม แล้ว ถ้ามันไปกันบ่ได้นั่นก็คือ <coughs> เอาอีหลีเลย แล้วแม่ต่ายก็ เอ่อ เขาเรียกว่าหยัง อยู่สตอกโฮล์มมาตลอดน่ะพี่น้อง แล้วจะให้ ให้หนูไปอยู่หม้อง หม้องทางที่หนูบ่เคยไปอยู่ หนูก็บ่ บ่สำบายใจนะพี่น้องคะ เออ เผื่อหยังเกิดขึ้นมา เราก็ ไปไสมาไสยากอะพี่น้อง แล้วก็ ถึงหนูอยู่หม้องนี้หนูก็ยังไป ไปเองมาเองหรือว่าหัดไปเองมาเองได้แม่นบ่ล่ะจ้า เช่นโรงบาล เช่น อิหยังจั่งซี้ เอาลูกเข้าโรงเรียนอิหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ แต่หม้องที่ พ่อเด็กน้อยเขาอยู่นั่นหนูบ่รู้จักไผเลยเนาะ อืม แต่ถามว่าถ้าจะเป็นคู่ชีวิต หรือว่าคนเริ่มต้นอยู่ด้วยกันใหม่ มันก็อยู่ได้พี่น้อง แต่คือแบบว่าส่วนหนูน่ะ หนูก็มีการรับผิดชอบของหนูอยู่ทางพี้แม่นบ่ล่ะ แต่ถ้าสมมุติว่า เออ ถ้าเราบ่มีหยังเลย บ่มีการรับผิดชอบหยังเลย มีแต่ย้ายเข้าไปอยู่นำผัวน่ะ เออ อันนั้นเขาอยู่ได้อยู่แม่นบ่ล่ะ หนูบ่ได้เปรียบเทียบเด้อ แต่หนูเว้าถึง เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าหยัง เอ่อ ถึงตัวหนูจั่งซี้แม่นบ่ แต่ด้วยการหนูมี เอ่อ สิ่งที่หนูจะต้องทำ แม่นบ่ล่ะจ้ะ สิ่งที่หนูจะต้องทำ เออ เราอยู่หม้องนี้มาแต่ใดจั่งซี้นะ แล้วก็ <coughs> ตอนนั้นก็เคยสัญญากันว่า อั่น จะย้ายมาอยู่พี้อิหยังจั่งซี้นะ แต่ก็บ่ บ่ได้ย้ายมาจักเทื่อจั่งซี้นะ มันก็ ความอดทนสัญญาก็บ่มีความหมายสำหรับแม่ต่ายแล้ว ถ้า ถ้าคุณทำสิ่งนั้นบ่ได้แม่นบ่ล่ะจ้า อือ หนูบ่ได้เอาชีวิตไปฝากไว้กับผู้ใด หนูเอาชีวิตฝากไว้กับตัวหนูเอง หนูเว้าอีหลี เพราะว่าคนเราเนาะ ขึ้นเลขสี่แล้วจั่งซี้นะ เกยกว่าเลขสี่แล้วพี่น้อง เกยกว่าสี่สิบปีแล้ว มันก็ต้องมีประสบการณ์บ้างล่ะ บ่ว่าผู้ใดก็ช่าง บ่อย่างใดก็อย่างหนึ่งล่ะ จะไม่เอาชีวิตไปฝากไว้กับใคร ถึงแม้คนใกล้ชิด หนูบอกส่ำนั้น เพราะว่าวันหนึ่งเราก็ต้องสู้ด้วยตัวเราเองเหมือนเดิมล่ะพี่น้อง เนี่ย คือยามลูกบ่สำบาย แม่ต่ายก็พาลูกไปหาหมอเองได้เนาะ แต่ถามว่ามันลำบากบ่ มันยากบ่ ด้วยบ่มี เอ่อ อีกฝ่ายหนึ่งช่วยซี้ มันก็ยากลำบาก แต่คำนั้นหนูจะบ่ บ่ บ่มีคำว่าจะบ่ให้ลูก อั่น เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าหยัง บ่ให้ลูก เอ่อ ขาดแม่ บ่ได้ เพราะว่าหนูรับผิดชอบลูกหนู ลูกหนูก็คือดวงใจของหนู เจ้าสิเอาเงินมาเทียบส่ำ อั่น ชีวิต อั่น ลูกสองคน หนูบ่รับ หนูเว้าส่ำนั้นนะ ถ้าจะอยู่กับผู้ชาย ไม่ได้หวัง หวัง หวังอยู่ด้วยเงิน จะไปฝาก ฝากผีฝากไข้นำผู้ใด รู้อยู่ เงินน่ะมันก็มีความหมาย อือ ถ้าอยู่นำกันนี่ก็ เอ่อ ได้หารสองอิหยังจั่งซี้นั่นก็ว่ากันไปแม่นบ่ล่ะ ลดค่าใช้จ่ายจั่งซั้นจั่งซี้ คนเราอาจสิคิดเป็นจั่งซั้นเดะ แต่มันบ่แม่นเดะ แม่ต่ายบอกเลยว่ามันไม่ใช่ แฮ่งอยู่นำกันน่ะแฮ่งหาร หารหลายหลายกว่าเก่าพี่น้อง อันนี้เราอยู่นำลูกนี่เราประมวลได้เลย ประมวลประมวลว่าหนูก็เว้าตามภาษาหนูอั่นที่ เป็นภาษาแบบง่ายๆเนาะพี่น้องว่าแม่ต่ายบ่ได้เรียนสูงเนาะแอม ประมวลประมูลเอ่อเอ่อแอม เอ่อกำหนดได้เลยประมาณเท่าใดเท่าใดเราจะรู้แม่นบ่ล่ะเออ ถึงมื้อนี้ขาดอันนี้เออมื้อนี้เราบ่ออกไปซื้อเออเราก็ยังอดได้แม่นบ่ล่ะเรามีลูกเราก็สอนลูกเรา แต่ถ้าเราอยู่นำ อีกฝ่ายหนึ่งจั่งซี้นะ อันนี้ขาดเออผู้หนึ่งก็อดบ่ได้จั่งซี้แต่ก็ต้องออกไปซื้อซุมื้อจั่งซี้นะมันก็บ่ถูกต้องเพราะว่าคือแบบว่าแต่กี้เจ้าคืออดได้เดี๋ยวนี้เจ้าคืออดบ่ได้บ่ เพื่อหยัง แล้วก็ถ้าจะถามเรื่องการเลี้ยงลูกอิหยังจั่งซี้บ่ต้องถามแม่ต่ายเลยแม่ต่ายเลี้ยงลูก เอ่อ มาตั้งแต่เขาอยู่ในท้องเราแล้วดูแลตัวเองตลอด ไปทำงานท้องใหญ่ใหญ่ แต่กี้ก็ยังบ่ทันได้ย้ายไปอยู่ภาคใต้เดะ ก็ทำงานอยู่หม้องนี้ท้องใหญ่ใหญ่ เลิกสามสี่ทุ่มน่ะพี่น้องคิดเอา หนูทำมาหมดแล้วการ ใช้ชีวิต แบบอยู่คนเดียวการใช้ชีวิตแบบ เอ่อ เอ่อ อิหยังแหน่จั่งซี้นะแบบเอ่อท้องแล้วก็เอ่อส่วนพ่อก็อยู่เอ่อภาคใต้จั่งซี้นะแม่นอยู่เขามาหาหรือว่าเอ่อเขามารับเราลงไปภาคใต้จั่งซี้มันก็แม่นอยู่แต่สรุปสุดท้าย สรุปสุดท้ายอันใดก็คือแบบว่า หนูบ่มักคนมาบงการชีวิตหนูอะพร้อมนะพี่น้อง ถ้าจะบงการชีวิต ตัวหนูนะ เจ้าต้อง บงการชีวิตตัวเจ้าให้มันรอดซะก่อนแล้วเจ้าจั่งมาบงการชีวิตหนูจั่งซี้นะประมาณนั้นล่ะพี่น้อง อันนี้บ่แม่นจะมาบงการชีวิตหนูแล้วก็ทั้งทั้งจะ ให้หนูวาง วางแผนวางแพลนให้มันก็บ่แม่นบ่ล่ะ อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นผู้ใหญ่ก็ต้องคิดเอาเองคนเรา บ่เกี่ยวกันว่าจะจะเป็น อันอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นผู้ชายบ่บ่ได้เกี่ยวกันว่าอั่นคนประเทศนั้นคนประเทศนี้เออหรือจะเป็นคนไทยหรือจะเป็นฝรั่งถ้าหนูหมายหมายความว่าเราเป็นผู้หญิงอีกฝ่ายหนึ่งก็คือผู้ชาย ประมาณนั้น อืม จะให้ความรักมาเป็นหวานหวานหวิว คือตอน เรามีกันและกันสองคนมันก็บ่แม่น เราเป็นผู้ปกครองแล้วเราก็ต้องมีความรับผิดชอบเป็นผู้ปกครองนำ แล้วมันก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยความแก้ไขนำ เออ ถ้าผู้หนึ่งเสนอข้อนี้มาจั่งซี้เราก็ต้องเคารพแม่นบ่ล่ะจ้ะ อ่า หนูเคา เคารพสิ่งเสนอเขา เขาก็ต้องเคารพสิ่งหนูเสนอออกมานำแม่นบ่ แม่นบ่ล่ะจ้ะ เพราะว่า <coughs> ทางที่ดีนั่นก็คือทำยังไงให้ลูกมีความสุข อ้าว อ่า ถึงจะ ขั้นนั้นสรุปได้บัดนี้ ทำยังไงให้ลูกมีความสุข ทำยังไงให้ลูกมีความสุขนั่นหรอ อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็รู้เลยว่าลูกมีความสุขก็คือลูกอยู่กับแม่ เพราะว่าเธอ ดูแล take care ลูกได้ ส่วนฉันก็ไปทำงานและฉันก็มีภาระฉันประมาณนั้น อ้าว อย่าถามว่าหนูบ่มีภาระภาระบ่ หนูก็มีภาระคือกัน ค่าบ้านหนูได้เสียบ่ เออ หนูก็ได้เสีย เออ ค่าอยู่ค่ากินหนูได้เสียบ่ เออ ได้เสีย อือ ค่าการดูแลลูกบ่ต้องถามถึง หนูจะบ่คิดคำว่าการดูแลลูก การดูแลลูกนั่นก็คือหนูดูแลลูกด้วยใจของหนู ขอโทษเด้อจ้ะ แบตมันสิหมด ต่ออีกนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละ ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> ทางที่ดีลูกก็อยู่กับแม่ แล้วลูกก็ได้ความสุข แล้วก็ได้ความอบอุ่น เอ่อ บ่ว่าสถานการณ์ใด เออ มันยาก แม่ก็ปวดหลัง เออ ก็กินยาหยังกันไปจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ เออ แม่เฮ็ดงานจั่งซี้ เออ หนูก็หาทางปัญหาแก้ปัญหาเองทุกอย่าง โดยที่บ่มีอีกฝ่ายหนึ่งที่จะมา เอ่อ ช่วยคิดช่วยอิหยังทุกสิ่งทุกอย่าง โอเค งั้นหนูก็เคยขอว่า ขอจบอยู่ไผอยู่มัน อยู่ไผอยู่มัน เขามีหน้าที่ เอ่อ ส่งเสียลูกเขาก็ต้องส่งเสียไป <coughs> ส่วนลูกใหญ่ขึ้นมาลูกอยากจะไปอีกฝ่ายหนึ่งอันนั้นก็แล้วแต่ลูกแต่ทางที่ดีคือลูกอยู่กับแม่ นอกจากลูกอยู่กับแม่แล้วหนูให้ความอบอุ่นของลูกเพื่อบ่ให้เป็นสิ่งกระทบถึงเฮาจะเป็นครอบครัวเล็กๆแต่เฮาจะเป็นครอบครัวเล็กๆแต่ก็เป็นครอบครัวที่จริงใจแล้วก็ด้วยความอบอุ่นแล้วก็บ่ได้บ่ได้เฟกนะพี่น้อง เนาะประมาณนั้นแม่ต่ายขอจบเพียงส่ำนี้แบตมันสิหมดแล้วเนาะค่ะสวัสดีค่ะ